คลิปนี้เราพาไปที่วัดบางกุ้งจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ วัดบางกุ้งจะอยู่ไม่ไกลจากตลาดน้ำอัมพวา เป็นวัดโบราณสมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นวัดที่สำคัญอีกวัดหนึ่งทางประวัติศาสตร์เลยนะคะ ก็คือจะเล่าประวัติคร่าวๆให้ฟังนะคะ การเดินทางมานะคะ จะเดินทางมาได้ทั้งรถยนต์ หรือจะมาทางน้ำนั่งเรือมาจากตลาดน้ำอัมพวานะคะ ตามประวัติคร่าวๆนะคะ ก็คือในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย กองทัพพม่าได้ยกทัพเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระเจ้าเอกทัต จึงรับสั่งให้หัวเมือง ปากใต้ยกกองทัพเรือมาตั้งค่าย และสร้างกำแพงล้อมรอบวัดบางกุ้งไว้นะคะ จึงเรียกว่าค่ายบางกุ้ง กองทัพพม่ายกทัพมาตามลำน้ำแม่กลองและบุกมาจนถึงค่ายบางกุ้ง กองทัพของกรุงศรีอยุธยาไม่สามารถต้านทานไว้ได้ ค่ายบางกุ้งจึงแตก หลังจากพม่าตีกรุงศรีอยุธยาแตกในปีพ.ศ. 2310 นะคะ ค่ายบางกุ้งก็ตกอยู่ในสภาพที่ร้าง ต่อมาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้กู้เอกราชและสถาปนากรุงธนบุรีแล้ว โปรดเกล้าให้ชาวจีนรวบรวมสมัครพรรคพวกมาตั้งเป็นกองทหารรักษาค่ายที่ ค่ายบางกุ้งไว้ จึงเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ค่ายจีนบางกุ้ง ปัจจุบันจะเห็นได้ว่าบรรยากาศเมื่อกี้ภายในวัดนะคะ จะมีสวนสัตว์เล็กๆไว้ให้ นักท่องเที่ยวได้ชมกันนะคะ แล้วก็จะมีอนุสาวรีย์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือเสด็จเตี่ยไว้ให้กราบไหว้บูชาด้วยค่ะ แล้วก็จะมีรูปปั้นของนายขนมต้ม พิชัยอาสาและทองดีฟันขาว ซึ่งตามประวัติศาสตร์ได้เล่าไว้ว่าเป็นทหารเอกของพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นอนุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์กรุงธนบุรี ตามประวัติศาสตร์ไทยนะคะก็คือพระองค์ได้กอบกู้เอกราชให้กับประเทศไทยเมื่อครั้งเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง เดี๋ยวเราจะไปไหว้หลวงพ่อนิลมณีในโบสถ์ปกโพนะคะ โบสถ์ปกโพก็คือโบสถ์ของวัดถูกต้นไม้ใหญ่4ชนิดคลุมอยู่ ซึ่งได้แก่ต้นโพ ต้นไทร ต้นไกร และต้นกลาง ถือเป็นโบสถ์ในต้นไม้แห่งเดียวในประเทศไทย คาดว่าน่าจะอายุราวๆ ประมาณ 200 กว่าปีค่ะ ภายในโบสถ์ปกโพนั้นจะประดิษฐานหลวงพ่อนิลมณีหรือหลวงพ่อโบสถ์น้อย เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ภายในโบสถ์ยังมีจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามและเก่าแก่มากๆค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้เราเข้าไปถ่ายรูปได้นะคะ นี่ก็เป็น ประวัติคร่าวๆและบรรยากาศภายในวัดบางกุ้งที่เรานำมาฝากกันค่ะ